เห็นไหมมันจะมีสั้นบ้างยาวบ้างอะไรเงี้ยบางครั้งมันใส่กันไม่ได้แล้วก็ตัดทิ้งแล้วเข้าหัวใหม่
ถอดหมดเลยเหรอครับ
ฮะไม่ถอดแค่แผ่นนี้ก็พอ
โอเค
ยังไม่ได้แล้วเนี่ย <laughs> จะไปเจอหวังสนุก
อันนี้ เจออันหักก็ว่า
เห็นไหมอันนู้นผมก็ลากมา2เส้นแค่นั้นเองบวกลบ ง่ายๆจะอยู่ตรงไหนก็ได้ขอให้ตึกมันถึงกันอยู่
วันนี้ ลากมาจากแผงโน้นใช่ไหม
ใช่6แผงนั้น
อืม
ลากมา2เส้น แล้วก็เอาลงเนี่ยลงดิ่งลงไปเลย
อ๋อไอตัวนี้ที่บอกว่ามันเป็นแบ่งครึ่งแผงใช่ไหม
ใช่เนี่ยก็คือ half cell เห็นไหม
ครับเซล
อันนี้ช่วงบนนี้ช่วงล่างดังนั้นตรงนี้โดนบังตรงนี้ก็ได้อยู่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ
โอ้มันก็มีความร้อนนะ
กระแสก็จะดัง
ร้อนดิเฮ้ยเรายังรู้สึกร้อนอยู่
ก็ร้อน อันนี้ยังโปร่งนะถ้าไปเจอที่อยู่วางอยู่บนหลังคายิ่งร้อนกว่านี้อีก
อืม
ทีนี้สมมติว่าเราเช็คแผงว่าดีหรือไม่ดี นะครับอันดับแรกเราจะเช็คโวลต์ลอยก่อน โวลต์ลอย
อันนี้กันนี่นะ
ตรงนี้สเปคแผงอยู่ตรงไหนวะ
อันนี้กันอยู่นี่นะ
อย่ามาเดิมแล้วกัน
โวลต์ลอยก็
นะ อันนี้มันสายที่ต่อไปข้างล่าง
โวลต์ลอย
อ๋อโวลต์
อันนี้เราจะเช็คหลังแผง
DC DC
แล้วก็วัด DC เราดูสเปคก่อนสเปคอันนี้มันเท่าไหร่สเปคอยู่ไหนวะสเปคแผง
ไอ้
หลุดหมดแล้วหรือเปล่า
สเปคแผงมันน่าจะสอดกันอยู่ด้านนู้น
ไม่เป็นไรก็หยาบๆก็คือ VOC ประมาณ50มัน48ถึง50ประมาณนี้สำหรับแผง 500ใช่ถางดูดิสเปคแผงเท่าไหร่
ตัวนี้แม่อาจารย์ตัวเดียวกันนะ
VOC ตอนนี้เราวัดโวลต์ลอยเพราะว่าเรา
VOC 49.9
49 ใช่ไหม
49.9
เดี๋ยวเราต้องได้ประมาณ 48 49 โอเคไหม
สายตาไม่ดีแล้ว
ลองวัดดู DC หรือ AC
DC ครับ
โอเค อันไหนเป็นบวกเป็นลบไม่เป็นไรจิ้มดูก่อนถ้ามันติดลบก็สลับสาย
ติดลบอย่าง
อย่างไม่ทันไปเลยแม่
44.9 ไม่มีลบผมจิ้มถูก
44
เอ๊ะ
จิ้มถูกแสดงว่าอันนี้เป็น
บวก
บวก
นี่เป็นลบนะครับดังนั้นอย่าไปเชื่อของจีนมากถ้าเราไม่ชัวร์ก็ลองวัดดูแต่ปกติหลังแผงเห็นว่ามันไม่มีสีให้จริงๆสายไฟเราไม่จำเป็นต้องใช้แดงทั้งหมดนะ
ใช่
แดงหรือดำอะไรเงี้ยนะเราจะซื้อมากล่องหนึ่งเราใช้ดำไปเลยก็ได้แล้วก็เอาเทป mark เอา เพราะสุดท้ายพอลงไปข้างล่างเราก็ต้องไปหาอยู่ดีว่าอันไหนเป็นบวกอันไหนเป็นลบ
อืม
อันนี้จะชัวร์กว่าดังนั้นเราอาจจะใช้สีเดียวก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้ง่ายก็จะใช้สองสีก็ได้ถ้าเราเดินเยอะ
อืม ให้มันเป็นมาตรฐาน
เราจะได้ดูเลยไงว่าเราต่อถูกต่อผิดอะไรเงี้ย
ให้สีมันเป็นตัว
อืม
โอเค
บอก
อันนี้มันจะ
อันนี้คือโวลต์ลอยอันนั้นมัน49ใช่ไหม อันนี้
49.9
จุดเก้า
44 รับได้ไหม
ได้
ได้
เพราะจริงแล้วแดดมันบด นะ
ต้องบอกเที่ยงตรงเท่านั้นที่ว่าจะได้เป๊ะ
ถึงจะได้เป๊ะโอเคไหม
อ่า
อันนี้คือโวลต์ลอย VOC โอเคไหมทีนี้ในการวัด ISC คำว่า ISC คือช็อต
โอเค
จับช็อตครับ
อืม
เนี่ยคือช็อตอ่ะ
อ๋อ
มาวัดกระแส
วัดกระแส
โหมดวัดกระแส โหมดวัดกระแส DC
ไม่ได้ ไม่มี
DC เครื่องไหนวัด DC ได้อ่ะเครื่องนี้วัด DC ได้
เออตรงนี้ได้
9.7
9.7 หลังแผงเท่าไหร่
เดี๋ยวต้องตั้งยังไงก่อน
I S
ISC
9.8
14
DC
อ่า
14
9.7 9.8
นี่มันเป็น
9.7 ประมาณ
DC นี่
DC อันนี้
นั้น ก็มาคล้อง
ไม่ใช่
DC คือเส้นตรงอ่ะ นี่แอม
แล้วก็ไปกดตรงนู้นให้เป็น
DC ถ้ากดเหลืองก็จะเป็น AC มันก็สลับกันไปกันมาแต่เราจะวัด DC แล้วก็อย่างนี้
อืม
ทีนี้ถ้าเล้งมันไม่เกิน 40 แอมป์เราอยู่ตรงนี้ได้แต่ถ้ามันเล้งเกิน 40 แอมป์เราก็ควรที่จะมาที่
แบตจะหมดแล้ว
อื
400 ถ้า 40 แอมป์มันจะได้ทศนิยม
ม
2 จุด
อืม
ถ้า 400 มันทศนิยมจุดเดียว
อ๋อ
ดังนั้นเราไม่น่าจะเกิน 40 แอมป์เราก็อยู่ในโหมดนี้ กี่แอมป์
แปด
เพราะว่าแดดมันไม่ได้จัดอะไรแต่ถ้าแดดเปรี้ยงอะไรเงี้ยนั่นแหละเรา
8.2
เฮ้ยทำไมของผม 9.8 วะ
จะได้ถึง 11 12 ไม่ต้องซีเรียสมัน
8.2 9.8 ต่างเยอะเหมือนกันนะ
นั่นแหละ นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่ากระแสมันขึ้นขึ้นลงลงอยู่แล้วโอเคไหมอันนี้คือการวัดกระแส AC มันเอาไปใช้ตอนไหนตอนที่เราไปเลือกซื้อแผงหรือเช็คว่าแผงไฟมาไม่มาอะไรเงี้ยบางทีโอ้ต่อแล้วเส้นผมบังภูเขาไอ้ตรงนี้ขาดอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เช็คแผงได้ง่าย
ข้างในรื้อดูได้เหรอครับ
ๆหรือดูได้ครับมันก็จะเทซิลิโคนนี้ไว้แล้วก็แงะหน่อยไอ้แงะนี้ออกแล้วก็แงะซิลิโคนหน่อย
เราซื้อมาเราก็ไม่เปลี่ยนนี่
อันนี้เป็นบวกกับลบและอันกลางเนี่ยไว้
อืมใช่เกมส่ง
ข้าง
ทำอะไรครับ
เกม
ในมันเป็นไดโอ
อ๋อ
ดบังคับไม่ให้มันย้อนเข้าแผงอะไรเงี้ยบางทีไดโอดมันก็ช็อต
งั้นเราไปรื้อมันไม่ให้เปลี่ยนนะ
มันเป็นบวกกับลบแล้วอันกลางนี่คืออะไรครับ
คือถ้าเรารื้อมันก็ไม่ได้เปลี่ยน
อันนี้ไม่ใช่บวกลบครับ อันเนี้ย บล็อกเนี้ยมันจะสองแถวนี้ ปืด
อ๋อ
ปืดมาแล้วมันต่อครับอนุกรมกันอยู่ข้างใน
ผมเข้าใจแล้ว
เบ้านี้ก็สองแถวนี้ส่วนเบ้านั้นก็สองแถวนั้นดังนั้นต่อให้สองแถวนี้แล้วไอ้สี่แถวนี้มันก็ยังทำงานอยู่โอเคไหม
ถึงได้ว่าเขาขายแผงเป็นแผงล้าวขายมีกระแสไฟออกมาก็คืออย่างนี้นี่เอง
ที่เขาแผงล้าวเนี่ยมันทำงานอยู่แต่ จะบอกว่ามันไม่ค่อยดีถ้ากระจกแตก
อืม
เพราะว่าโอเคไฟมันมาแต่ระบบป้องกัน น้ำป้องกันอะไรอ่ะมันหายไปแล้วเข้าใจไหมเพราะว่าอย่าลืมเราต้องเอาไว้เป็น10 ปีอะไรเงี้ยปีแรกไม่เป็นไรแต่ปีต่อไปความชื้นอะไรมันเข้าไปในแผงเห็นไหมพอมันเข้าไปในแผงปุ๊บมีปัญหาแน่นอนช็อตวงจรช็อตข้างใน เห็นไหมคิดดูละขจัดกระจกยังแตกแล้วอันนี้แผ่นเวเฟอร์มันบางนิดเดียวมันจะอยู่เหรอ
อืม อืม
เพียงแต่ว่าที่มันวัดได้เพราะอะไรเพราะอย่างที่บอกว่ามันก็ขนานอนุกรมกันข้างใน
ไอ้ชุดนี้มัน ชุดนี้เสียไปก็อีกสองชุดนี้ยังอยู่
ใช่มันก็ทำงานอยู่ไง
มันยังทำงานอยู่
แต่ที่เรากลัวคือน้ำเข้ามากกว่า
อืม
แผงวงจรช็อตก็มีปัญหาเหมือนสายไฟมันจี้กันอยู่อะครับ
ครับ
ปีแรกไม่เป็นไรปีต่อไปอาจจะมีปัญหาทีนี้ถ้าเกิดว่าเราลอง2แผงได้ไหม2แผงแล้วก็เราวัดไอ้ short circuit ได้ไหม
ได้
อ่ะถอด
Short circuit มันจะน้อยเอ้ย
กระแสมันจะวิ่งสูงสุดไง
มันจะ อ่าวิ่ง
คือมันช็อตกันอยู่แต่เนื่องจากถามว่าปกติแล้วเบรกเกอร์มันต้องทิปใช่ไหม
อ่า
ถ้าเราเอาไฟบ้านนะครับผม short circuit กันอย่างเงี้ย
อุ้ยอันนี้ขึ้นไป
เนื่องจากว่ามัน
ผมจิตมา
ไฟมันมาจากหม้อแปลงและหม้อแปลงมีเป็นพันแอมป์ดังนั้นมันมาเต็มที่ไง
อันนั้นมันถ่างไหมเปล่าพี่เข้าได้ไหม
ดังนั้นก็คือไฟมันก็เลยทิปมันจะร้อนมากแต่เนื่องจากแผงอะ short circuit มันก็ได้เต็มที่แค่10แอมป์
อืม
มันก็วิ่งอยู่แค่นั้นนะครับซึ่ง10แอมป์เนี่ยมันไม่ทำให้สายไฟละลายหรอกครับ เสียบทั้งวันมันก็ไม่ร้อน
อืม
เพราะมันแค่10แอมป์ไงสายไฟมันทนได้50แอมป์
ครับ
มันก็สบายแต่ คนละเรื่องกับหม้อแปลงไฟฟ้าหม้อแปลงฟ้ามีเท่าไหร่
ถ้า AC ทำไม่ได้
มันอัดมาเต็มที่เลย
วัด short circuit ไม่ได้
มันวัดไม่ได้นะ
เข้าสองอันนะจ๊ะ
ครับผมเข้าอ่ะทีนี้จึ๊ก แล้วก็วัดอันนี้เทียบกับอันนู้นแต่ทีนี้อันนู้นมันก็สั้นจุดจู
ไม่มีสาย
แยกกันดิ เสียบตรงนั้นคนหนึ่งแล้วก็จับตรงนี้คนหนึ่งเราวัดโวลต์ตอนนี้โวลต์มันเท่าไหร่นะ
ผมสูงเดี๋ยวผมเนี่ย
เครื่องละสาย
VOC มันต้องไหน
VOC 49.9
49.9 สองแผงต้องเท่าไหร่
สองแผงก็ 50
49 อ่ะ
50
ไม่ใช่สิ
ไม่ใช่
48
88
48.8
ร้อยร้อยร้อย
ล้อ
100
ร้อยหนึ่ง
ร้อย
100
มันจะเป็น50ได้ไง
แหม สิ
ร้อยกับร้อยหนึ่ง
แล้วก็
ตี50
อ่ะ
อะไร
89.6
เพราะว่าแผงตอนนี้แดดมันไม่มีไงมันประมาณ 40 กว่า
แดด drop อ่า
สองแผงก็80ก็โอเค โอเคไหม
ครับ
ก็แสดงว่าอย่างนี้ดีทีนี้เรา
ก็
short circuit ไม่ได้สายไม่ถึง
เออ
รวมไปรวมไปก็บวกไปเรื่อย
มันก็บวกไปไงอันนี้ก็คือการอนุกรมไงก็บวกไปเรื่อยๆบวกไปเรื่อยๆแค่นั้นเอง
อ่า บวกวนไปเรื่อย
นี่คือลักษณะของการนั่นการยึดเห็นไหม L feed ผมก็ใช้เหล็กธรรมดาแล้วก็ยิงน็อตมาเนี่ยคือ L feed
ๆอืม
แล้วก็ใส่ราง
มันคือเหล็กกัลวาไนซ์อันนี้ถ้าเกิดให้สวยงามหน่อยก็คือทาสีดำทับทาสีสีทับได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ก็แล้วแต่ครับมันอยู่บนหลังคาครับ
โอเค
ผมก็ไม่ซีเรียสเรื่องสวย
ก็เลยใช้อันนี้
แบบนี้นะครับ
ของผมนี่ใช้นี่อันเล็กขนาดนี้ใช่ไหมฮะ หรือ
อันนี้มันนิ้วสองพี่เอานิ้วเดียวก็พอ
นิ้วเดียวก็พอ
เพราะพี่ไม่ได้วางสูงแบบผมไงพี่วางแนบกับหลังคา
อ๋อ
แต่ผมวางรับลม
อ๋อ
จริงๆแล้วเหล็กอะไรเหลือก็มาใช้ได้หมดแล้ว
แล้วผมจะได้
เนี่ยก็เหล็กเส้นหนึ่งเนี่ยเหล็กเส้นหนึ่งมันวางได้5แผ่นพอดีเนี่ย5แผ่นมันเหลือปลายนิดหน่อย นั่นแหละพี่ก็ซื้อมาวาง
สำหรับผมต้องใช้สองเส้น
สองเส้นดิมันต้องอย่างนี้ไง
อ๋อ
บนอันล่างอัน โอเคไหม
อืม
ครับผม
แล้วก็มีตัวล็อก
แล้วตัวล็อกก็เนี่ย คือไม่